ครับผม สวัสดีครับ ผมพ่อน้องกายครับผม ก็ วันนี้ <laughs> วันนี้ก็ น่าจะไม่ได้ ลงทุ่งลงอะไรฮะ พอดีเป็นวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 วันจันทร์ก็คือผมต้องมาทำงานแล้วงานวันจันทร์อ่ะก็คือร้านบางร้านที่ผมวิ่งอยู่อ่ะ เขาจะหยุดวันอาทิตย์ ครับหยุดวันอาทิตย์ทีนี้เขาจะมากองรวมกันออเดอร์ก็จะมากองรวมกันที่วันจันทร์นี่แหละครับ ทีนี้ก็เลยผมก็เลยไม่ได้ลงทุ่ง <laughs> ไม่มีเวลาได้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็น เอาคลิปนี้มา ขอบคุณ มาเป็นการขอบคุณ ของพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ ได้ รับชมคลิป ที่ผม ทำมาแล้วก็มีการกดไลค์ กดหัวใจคอมเมนต์ ให้กำลังใจ ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากก็ ผมก็จะพยายามทำให้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ออกมาก็คืออยากให้แบบ พ่อแม่พี่น้องได้ชมแล้วก็มีความสุขมีความบันเทิงมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะ อะไรเงี้ยครับก็คือผมเองก็สนุกไปด้วย <laughs> ก็คือสนุกไปด้วย <laughs> ก็เมื่อกี้ก็ขับรถออกไป ว่าจะหาที่ทำเลถ่ายดูครับดูไว้ เดี๋ยวว่าเอาแนวที่แบบใกล้ๆเราใกล้ที่ทำงานเงี้ย แต่ว่ามันมีนะ มันทำเลแถวนี้มัน อย่างแถวกม.5เนี่ยที่ผมไป คิดว่าพรุ่งนี้นะผมว่าน่าจะไป ดู ไอ สถานที่อะฮะที่ว่าจะไปหา กบหาอะไรเงี้ยครับ ก็คือแถวนั้นก็เป็นตำนานที่ผมกับสาวเจ้ยที่อยู่ ด้วยกันแต่ก่อนผมกับสาวเจ้ยเคยอยู่ด้วยกันที่กม.5เนี่ยกม.5แยกกม.5แยกหนองเต่าเนี่ยนะครับที่ว่า ถ้าคนพื้นที่เขาจะรู้จักนะแยกหนองเต่าสุรินทร์แยกหนองเต่าตรงไหนฮะแต่ก่อนผมกับสาวเจ้ยก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันก็นี่แหละได้เป็นตำนานที่ว่าหนูซิง ตำนานหนูซิงกับ ปลาดุก ปลาร้าหลน ครับตำนานที่เขาทำให้ผมกิน ก็คือแล้วอีกอย่างนึงคือที่แบบ มันเป็นอะไรที่ว่าอย่างหนูซิงเนี่ย ไอ้ ไม่ผมก็ไม่คิดว่าหนูซิงกินได้นะก็คือ ใครก็กินกันตอนแรกนะก็พาทำ อู้เจอผมก็ว่าแต่ก่อนเขาก็เรียกเขาผมเรียกเขาเจออยู่แล้วเนาะ เพราะแต่ก่อนเขาชอบงอนผมเวลาเขางอนนะเขาจะต้องทำปากเจอเขาจะปากเขาจะไปก่อนหน้าเขาจะแบบเจอเจอครับ ผมก็เลยเรียกเขาเจอ เรียกมาจนทุกวันเนี้ย <laughs> ก็คือด้วยความที่เรา พอภาคสองมาเจอหน้ากันครั้งแรกผมก็เรียกเขาว่าเจอนะ เจอเป็นยังไงบ้างครับ ก็เราก็ไม่ได้แบบคือมัน ไอ้เรื่องอันนั้นก็ ผ่านไปเนาะให้มันผ่านเราก็ไม่ได้ว่าเอาจะเอามาให้เราต้องเก็บมาคิดมาเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่านี่แหละไอ้ที่ว่าเรียกเจออะไรเงี้ยครับแต่ทีนี้ก็คือนั่นแหละเขาก็บอกว่ากินได้หนูซิงอ่ะเดี๋ยว เขาจะทำให้ดูแล้วบอกแล้วเราจะไล่มันทันไหมอะไรเงี้ยแต่ก่อน เขาก็นี่นะ ขุดหนูซิงออกมาปุ๊บ หนูซิงวิ่งใช่ไหมมันก็วิ่งตามภาษามันอ่ะที่ว่าก็คือเขาก็อยากรอดใช่ไหม วิ่งเข้าซังอะไรเงี้ยแต่ก่อนมันเป็นซังข้าวเนาะแต่ว่าเขมรเขาเรียกกันเจียงอ่ะเป็นกันเจียงที่ว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วมันจะเป็นซังอ่ะที่ว่าไอเนี่ยที่มันทับอยู่อะครับมันรก มันวิ่งเข้าซังผมจับไม่ทันก็ว่าผมนะแต่ก่อนอ่ะ ทำไมตัวเท่าตัวใหญ่หนูตัวนิดเดียวทำไมวิ่งไล่มันไม่ทันอะไรแต่ก่อน <laughs> ก็เนี่ยก็ว่าเดี๋ยว นัดกัน ก็คือว่าก็นี่แหละแล้วก็คือเขาเองเขาก็ เหมือนกับว่ามันเป็นความทรงจำหนึ่งที่ว่าเราเคยได้ ไอ้นี่กันมา เคยได้อยู่ช่วยกันขุดหามาแล้วก็เขาก็คือตอนนั้นผมก็ไม่ ทำไม่เป็นอ่ะไม่รู้เขาทำยังไงอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนกับว่าเมนูเนี้ย เขาเองเขาก็ เขาเองเขาก็กิน ก็คือเหมือนกับว่าแต่ก่อนเหมือนยายเคยพาทำพาหากินกับยายแล้วก็อีกคนหนึ่งที่กินก็คือผม นั่นมันจะเป็นเมนูแห่งความทรงจำทั้งเขาทั้งผมผมเองครั้งแรกในชีวิตก็เพิ่งจะรู้ว่าหนูซิง กินได้ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วเมนูก็คือ เอามาทอดแล้วไปตำป่น ทอดกินเลยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเราจะมันก็น้อยใช่ไหมครับหนูซิง เนื้อมันน้อย เนื้อมันน้อยแต่ว่ามันอร่อยมากนะทอดกระเทียมพริกไทยนี่ผมจะบอกให้เลย อร่อยมากเลยนะครับจริงเรื่อง แบบสุดยอดอ่ะ นี่มันก็เป็นอาหารแห่งความทรงจำทั้งผมทั้งเขาอะไรเงี้ยก็คือ เขาพูดมาว่า ทุกครั้งอ่ะที่เขา เห็นเมนูหนูซิงเนี่ยเขาก็จะคิดถึง ผมก็เหมือนกันนะ คือเวลาผมแบบ ไปนู่นไปนี่แล้วไปเห็นหนูตัวเล็กๆไปเห็นอะไรนี่ผมก็คิดถึงเขา คือด้วยความที่ อาจจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่าเนาะผมกับเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันแต่มันอาจจะเป็นแบบ เหมือนกับวิบาก กรรมเก่าเราอะไรหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าก็โอเคก็คืออย่างทุกวันเนี้ยผม คือถามว่านี่ไหม ก็คือรักนะผมรัก แต่ก็เป็นห่วงเขามากทุกวันนี้ ก็คือพยายามทำไม่ให้เขาจะไม่ให้เขาเสียใจไม่ให้เขารู้สึกที่ว่าไม่ดีกับเราเพราะว่า ไม่รู้ผมยอมรับว่าโอเคเราเป็นผู้ชายใช่ไหมทุกอย่างถ้าจะโทษคือผู้ชายโทษผมเองผมไม่ได้เป็นคนผิด ครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าจะมาดราม่าว่าใครผิดใครถูกก็คือ พูดถึงเรื่องไอ้หนูซิงเนี่ยครับ นี่แหละที่ว่า นี่แหละตำนานหนูซิงที่ว่าทำไมพวกผมชอบพูดถึงตำนานหนูซิงตำนานหนูซิงอะไรเงี้ยคือมัน นั่นแหละครับก็คือหลายๆคนนะโดยเฉพาะ FC อย่างพี่บัตรเมื่อวานที่มาถ่าย ที่แกไปหาหอยกับผมเมื่อวานเนี่ยแกก็ ไอเมนูไอ เอาปูมาป่นอะป่นกับปูเนี่ยเขายัง แกบอกว่าก่อนหน้าที่ผมจะไปนี่นะก็คือคุยกันตอนก่อนหน้าที่แกจะรู้ว่าสาวเจ้ยเป็นเมียผมน้องกายเป็นลูกผมอะไรเงี้ย แกคือก่อนหน้าที่ผมเนี่ยคือแกเกษียณแล้วแกกลับมาอยู่บ้าน พอแกกลับมาอยู่บ้านปุ๊บแกก็เนี่ยแหละพยายามหาเมนูบ้านๆอ่ะแกก็ไม่ต้องคิดเยอะไว้ใจกูเคยดูคลิปไอ้เจ้ยมัน เอาเนี่ยไปขุดปูมาแล้วก็มาป่น มาทำป่นแกก็ไปขุดมาแกก็ทำให้เมียแกก็กินด้วยนะแกก็ถามว่าตะบัดแกไปเอาสูตรมาจากไหน แกก็ไม่นี่นะแกก็ช่างข้าเถอะ <laughs> แกก็บอก น่าช่างข้าเถอะอร่อยอร่อยสุดไปทำได้ยังไงป่นกับปูอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็บอกว่าพี่ ผมก็มีเมนูหนูซิงนะอะไรเงี้ยก็พยายามอะไรเงี้ยครับก็คือเนี่ยมันเป็นอะไรครับ ก็เลยว่าเนี่ยแหละมันจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคือเรา ระลึก คือเราอยากจะมาอันนี้ด้วยกันนะฮะแต่คือกม.5นี่แหละก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยผมจะต้องไป surf ดูก่อนไป survey ดูก่อน คือ ก็ต้องแล้วแต่เขาด้วยว่าเขาจะมาวันไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเข้าใจอยู่ว่าเขาเองเขาก็ไม่ว่างอะไรเงี้ยครับ วันเนี้ยอย่างวันนี้ก็พาลูกไปหากบไงเห็นว่าได้แล้ว โทรมา <laughs> จังหวะผมติด คุยงานอยู่ เหมือนกับว่าเวลาเนี้ยเขาเคยโทรเราเคยคุยกันอะไรเงี้ยครับ แต่จังหวะเมื่อกี้ผมไม่ใช่เมื่อกี้ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่รับ <laughs> ออกแนวจะงอนๆหน่อยแล้วเนี่ยผมน่ะคือในสถานการณ์ตอนเนี้ยนะ ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยผมรู้เลยว่าปากเขาจะต้องเจอออกมา <laughs> คือปากเขาจะต้องไอ้นี่เลยครับจะต้องแบบนี่แหละเจอคำว่าเจอ ลองคิดดูนะ <laughs> คำว่าเจอแน่นอนปากเจอออกมาแน่นอนถ้าเกิดว่าอย่างนี้แล้วแต่ก็ไม่อะไรก็แค่นั้นแหละครับแล้วพอโอเคผมว่างผมก็โทรกลับไป อ๋ออาจจะเห็นว่าได้กบไงมา ได้กบไงก็คือ ก็น่าจะเหมือนกันผมได้อะไรผมก็โทรไปเจอได้นี่นะนู่นนะวันนี้นู่นนะนี่นั่นโอเคก็คือแบบ ด้วยความที่แบบร่วมกันยินดีนะอะไรนี้ก็เหมือนเขาเนี่ยเขาโทรมาเหมือนเจ้ยเขาโทรมาก็ตั้งเขาก็คงจะตั้งใจว่า จะโทรมานี่นะมืดคำแรกเลยถ้าผมคือโทรหากันเนี่ยคำว่า ผมว่าไงเจอเขาก็ว่ามืดครับเขาได้กบเขาก็จะสไตล์นี่แหละเขาได้กบนะมันเนี่ยเขามาหาเขาได้กบแล้วเขาก็จะนั่นแหละตรงไหนอะไรเงี้ยแต่เขาคงจะแบบ โทรไม่รับกันนั่นแหละแต่ว่ามีอะไรครับก็นั่นแหละ <laughs> ก็โอเคก็ผมก็โทรกลับไปก็ได้คุยกันได้อะไรแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเคครับว่าวันนี้ก็ ว่าจะพา FC ไปดูทำงานก็วันนี้ก็งานเยอะ <laughs> เยอะมากก็ น่าจะไม่มีเวลา ถ่าย อะไรเงี้ยครับก็คือต้องทำงานแข่งกับเวลานิดหนึ่งวันจันทร์ทุกจันทร์ครับเพราะว่าของทุกร้านค้าทุกอะไรก็คือวันอาทิตย์บางร้านเขาก็ปิดเขาก็ไม่มีออเดอร์ส่งแต่ว่าออเดอร์ลูกค้าเขาจะสั่ง แล้วมันจะทบแล้วพอทีเนี้ยวันจันทร์นี่คือวันที่แบบ มาตุ้มมาโฮมนะครับ แต่ก็โอเคครับแต่ก็ไหวผมก็ไหวก็คือทำได้ แต่ว่าเราก็ แต่ก็คือต้องเร่งทำงานกับเวลานิดนึงแค่นั้นเองครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็งั้นก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านขอบคุณการรับชมขอบคุณ การกดติดตามแล้วก็ กดเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์อะไรที่ว่า แล้วก็คอมเมนต์ ที่ว่าให้กำลังใจนะครับอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากครับขอบคุณ FC สาวเจ้ยแล้วก็ FC บ่าวแดงแล้วก็ พี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมคลิปของพวกผม พ่อน้องกายแล้วก็สาวเจ้ยบ้านหนูนาพาเลาะ ก็ครับผมขอบคุณมากงั้นก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับครับผมสวัสดีครับ